แต่ปวดอินข้อนะพอ
เจ้าภาพเพิ่นกับตกอกตกใจ เจ้าภาพเพิ่นกับบ่สำบายใจโทรไปหาผู้จัดการยุยมาแท้บ่ละหมอลำวันที่17เป็นตาล่ำได้บ่แพ้วพ้าวเดี๋ยวนี้ มันสิคุ้มค่าจ้างบ่สันเดท้องเองเลงมันสิมาล่ำแม่มาจังได้มาสันนะอุ้ยเนี่ยเอาปากล่ำบ่ได้เอาท้องล่ำเนาะพ่อแม่นบ่เห็นมาท้องยังไงกับหีเขี้ยวเป็นคือกันอยู่เด้ <laughs> ขอเสียงคนของเคี้ยวหน่อยเร็ว เคี้ยวกับสร้างแม่มาถอดตายไปเขาเผาถิ่มซื่อๆดอกหีอะนะ <laughs> แล้วว่าขอกราบไหว้คุณพระ ขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงมาดลบันดาลให้คุณศีลคุณทาน คุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาคุม จงมากุม มาบังจงมากัง มาเหลื่อมหมอลำไว้โอ้ละนอ นวลนวลเอ๋ยขอใส่ในกาดในเด้อเจ้าภาพคุณหนิงที่นากรประสานเอาใส่ในกาดในเด้อค่ะและแม่นว่านอนนะแม่นว่านอนนะสาธุเด้อสาธุเด้อเทวบุตรทั้งเทวดาทั้งสี่ธรณีนะนางน้อยใบคณะทาลสิโยเมื่อนอกคุณรู้สอนสั่งคุณพุทธังธัมมังสังฆังข้าสิได้เหี่ยวแก้วถวายอพ่อครูสาธุเด้อคอยมาซอยอยู่ซอยอยู่คุณพ่อบิดาคุณมารดาและคุณตายจองน้ำใจข้าอย่าเด็กทั้งรอกดังลำไหลเลียนเสียงแผ่วแผ่วอย่าได้เพี้ยนให้ถือกับเสียงแค้นท่าจาวะก่อนทางก่อนในจองกุมให้สมความมาดมวยตั้งท่ามาสิงให้สมกับมาละมีตำในใจหน่อยลิงหินค่อยคุณรูปองค์อัน องค์อ่านในจรัดกองแก้วแววกำวาลำขอให้ดีเลือดดำอย่าได้ตำลำอะไรให้ไก่เขาพันว่าอย่าสิทละวันนี้ วันนี้มานี่โซแก้วว่าใส่แววแก้วหงให้จะละบุงขึ้นนาขึ้นนายเขานั้นอยู่หลังคุณรู้ว่ากะให้ยาจะกะมอมจอมควันเรรวนหัวใจเดียละสลานจอจะละสีเชิญกูออกมาจำจอจนเชิญกูออกมาจำมาจออยู่ใจว่าไปใส่กะให้ได้ ให้ได้อะไรเลียนเลียนเห็นคอยานีไกลเวลาคนกลัวธนาทานเดินดานนาจากว่าเดินเข้าสวนรอยไปก่อไก่ยาให้นี้จากไก่มาท่าเลื่อม เมื่อนี้เป็นเมื่อลำเมื่อลำลำแข็งแข็งฤทธิ์ศิษย์อาจารย์สาบไม่มาต่างไกลเรียนรู้สำหรับผู้ของข่ายมาเด้อรีบด่วนมาเด้อพ่อมาเด้อแม่มวลประชาพี่น้องอีกคนยังว่าดีว่าไปใส่จังสีจังสีเสียงฮะลองตั้งแขนสัวสนั่นลายสาวเสียงคอยว่ามวนไก่ตัวกันในลำได้เรียนไหลถึงแม่นาเขาสี เสียได้80,000ธรรมขันขอให้บันดลชนะดวนพันยมีไหวพันบอนได้บ่ทันใด อันใดคุณครูฟ้าว่าให้ชะดังทั่วฟ้าสถาลนทั่วแดน ทั่วแดนสถาลนทั่วแดน อ่ะโยเลิกเลิกน้องเพิงน้อย โอ้ยมาโยไปตัดสั่งแต่ว่า เอาไปฟ้อนใช้กันเป็นยังกับเท่านี่ สี่คักคักสี่คนคักคัก
หัวหน้าค่ะ
แม่นยัง
หมอเค้นเจ้าเดาดากลา
โอ้ยด่าก็เป็นตะขอเหล็กพะโล
มันเป็นจะไดค่ะ
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่ดาก มาใหญ่แม่มาแต่เอามาเบิดนครพนมบุตรดากนะนะ สาวนครพนมนะคะขอบคุณพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนวันนี้ศิลปินมากมายขอบคุณพี่น้องกำลังใจนะที่ <coughs> มอบให้โอ้ยอันจะไม่หยันดอกข้อกระได <laughs> ฮะ
อันไหนก่อน
มันเห็นอันเอื้อยแล้วกินน้ำรองนะเวทีสงสัยแม่ม่านสิอยากน้ำหรือใดบู
อันแม่นนกกันวะนกท้องท้องอันบ่
ปุ่นไหมปุ่นปุ่น
ลองเอาจกปีกมันจะออกไง
ยังบ่หอดเวลายังบ่หอดเวลา
ยังบ่หอดเวลาเต
ใจเย็นๆสักก่อนนะลูกนะ
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณทุกความรักความเมตตาขอบคุณทุกรอยยิ้มเสียงปรบมือนะคะ เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจขอเสียงปรบมือสดๆดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ทีมงานไปพัก